สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดถึงการเคลื่อนตัวของตลาดคริปโตนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะวันนี้วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมนะเรามาดูกันหน่อย ว่าในช่วงตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยตลาดคริปโตเคลื่อนตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับและมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปยังไงกันต่อนะก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่มาแชร์เพื่อนๆนะครับ ในรอบ 7 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยตลาดคริปโตก็ส่วนใหญ่พุ่งขึ้นไปนะครับ Ethereum ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยในรอบ 7 วันก็พุ่งขึ้นมาประมาณสักเกือบ 1% นะส่วน Ethereum นั้นเนี่ยยัง พุ่งขึ้นอย่างร้อนแรง ในรอบ 7 วันที่ผ่านมาพุ่งขึ้นประมาณสัก 13% นะครับ ในแง่ของกองทุน Spot ETF นะครับของตัว Bitcoin เองนะถึงแม้ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจะไม่พุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงเท่าตัว Ethereum นะครับ แต่ตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนนะสิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ย Bitcoin Info เนี่ยก็ยังเป็นบวกอย่างต่อเนื่องนะมีการเก็บเข้านะ Spot Bitcoin ETF อย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของตัว Ethereum เองเนี่ยก็ยังมีการเก็บเข้าตัว Spot Ethereum อย่างต่อเนื่องนะอย่างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ Ethereum พุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงนะรวมถึงหุ้นนะครับของ ตัวถือที่ถือ Ethereum ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นหุ้นของตัว Bitmine นะก็ ในรอบจริงๆในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรง เลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งขึ้น 3,000% เลยนะครับมีทอมลีเป็นผู้นำนะของทาง Bitmine ด้วยนะครับและในข่าวว่าปีเตอร์ทิวเนี่ยก็ลงทุนนะครับ ที่หุ้นนี้ด้วยเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ลงทุนโดยตรงนะผ่านกองทุนของเขาเองนะครับ นั่นก็คือแต่ว่าจริงๆแล้ว Ethereum เนี่ยมันมีตัวหุ้นอย่าง Sharp Link Gaming นะที่จริงๆเก็บ Ethereum นะมาก่อน Bitmine แล้วนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าทั้งสองบริษัทนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นพันธมิตรกันนะดังนั้นก็ต้องมาลุ้นเหมือนกันนะว่าหุ้นของตัว Sharp Link Gaming เนี่ยจะ พุ่งขึ้นหรือเปล่านะตอนนี้ก็วิ่งอยู่ใน Channel แนวรับและแนวต้าน ตรงนี้อยู่เช่นกันนะครับนั่นก็เป็น Ethereum นะที่ก็ยังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของตัว DeFi เองนะ Ethereum ก็ยังครองนะครับตัวสัดส่วน Total Value Lock นะของDeFi อยู่ 60% เลยนะเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะรองลงมาเป็น Solana นะครับแล้วก็ Bitcoin Binance Smart Chain นะครับ ในส่วนของ Oracle นะก็คือ Chainlink นะครับ เป็นโปรเจกต์นะที่นำข้อมูลจาก Off Chain ไปสู่ On Chain นะครับก็ยัง dominate ตลาดนะครับของ Oracle เนี่ยเยอะที่สุดนะประมาณ 61% นะครับในส่วนของ Chainlink เองนั้นเนี่ยก็มีมูลค่าตลาดแล้วเนี่ยวิ่งขึ้นมานะครับอยู่ในอันดับที่ 42อยู่อันดับที่ 12 แล้วนะครับในรอบ 7 วันที่ผ่านมาแล้วเนี่ย พุ่งขึ้นเกือบ 13% เลยทีเดียวนะครับก็ ร้อนแรงเลยทีเดียวนะสำหรับตัว Chainlink นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าจับตามองนะครับในส่วนผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin เองนะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยโดยค่าเฉลี่ยแล้วนะก็สังเกตว่าเดือนสิงหาคมก็จะเป็นเดือนที่ Bitcoin เองติดลบนะครับโดยค่าเฉลี่ยติดลบประมาณสักลบ 26% นะครับและก็เดือนกันยายนก็เป็นอีกเดือนนะที่สถิตินั้นเนี่ยโชว์ให้เห็นนะว่าติดลบเหมือนกันนะครับในแง่ของ Macro Economic นั้นเนี่ยเราจะมีอีเวนท์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นนะในช่วงเดือน ในช่วงวันที่ 17 นะเดือนกันยายนด้วยนะก็คือการประชุม ของเฟดนะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่า ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่ก่อนที่เฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยตลาดค่อนข้างมีความผันผวนนะครับก็ต้องลุ้นกันว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตัว บิตคอยน์เนี่ยจะย่อตัวต่ำลงมานะครับ แต่หน้าที่ตอนนี้ก็ลงมาแตะนะที่แนวรับนะที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะที่ประมาณสัก ที่อยู่ตอนนี้เลยนะประมาณสัก116,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ด้วยนะครับ ต้องลุ้นกันว่าจะลงมาถึงระดับที่ประมาณสักเส้น 20 week SMA หรือเปล่านะตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณสัก 103,000 นะที่เส้น 20 week SMA นะครับ ก็ในส่วนของ Ethereum เองนะก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับในช่วงนี้นะในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาหลังจากที่ เพิ่งจะไปทำ เกือบจะทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันนะที่ของตัว Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยเคยจำจุดสูงสุดที่ประมาณสัก 4,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะครับ ในช่วงปี 2021 นะเดือนพฤศจิกายนปี 2021 นะครับจนถึงตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่สามารถที่ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับ ผมคิดว่า Ethereum จะสามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะ แต่เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในช่วงที่เฟดจะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็คงมีลุ้นนะว่า Ethereum จะสามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นtokenization network นะครับหรือว่า DeFi เองนะส่วนใหญ่ก็จะรันบน Ethereum นะครับหรือแม้แต่หุ้นนะที่ทำตัวเหมือนเป็น Treasury Ethereum หรือว่าคลังของ Ethereum มันเนี่ยก็พุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงเหมือนกันนะทั้งตัว Bitmine นะแล้วก็ Chainlink นะครับก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุน NASDAQ กันเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งไทเทเนียมพุ่งขึ้นนั้นเนี่ยก็จะเปิดประตูบานใหญ่ให้กับตัวเอาคอยเลยเหมือนกันนะครับมูลค่าของตัวตลาดเอาคอยนะครับถ้าเรามาดูก็คือตัว Total Tree นั้นเนี่ย เคยทำจุดสูงสุดไว้นะก็คือในช่วงประมาณ เดือนพฤศจิกายนปี 2021 นะครับยังไม่สามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 1.15 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าไทเทเนียมทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นั้นเนี่ย สภาพคล่องส่วนใหญ่จะไหลเข้ามาสู่ตัวเอาคอยหรือเปล่านะครับเรามาดูการเคลื่อนตัวของราคาของตัวเอาคอยตัวอื่นบ้างนะ XRP เองนะยังอยู่ที่ แนวรับที่สำคัญนะที่ประมาณสัก 3 เหรียญได้อยู่นะครับ ลงมา test ที่แนวต้านตรงนี้อยู่นะยังไม่ทะลุในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ ร่วงต่ำลงมากว่าแนวรับตรงนี้นะสำหรับตัว XRP Solana เองนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก187เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซอยู่นะตอนนี้ <coughs> ก็ยังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average อยู่นะครับเส้น 21 EMA นะยังอยู่เหนือเส้น 20 MA อยู่นะก็แสดงให้เห็นว่าโซน่ายัง มี แรงส่ง มากกว่าอยู่นะครับตอนนี้ยังมีแรงส่งที่เป็นบวกอยู่นะครับ สำหรับตัว ADA เองนะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงเหมือนกันนะครับขึ้นมาประมาณสัก 17% นะครับ ทะลุแนวต้านนะตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูกันว่า Ethereum จะสามารถทะลุขึ้นไปที่ประมาณ1เหรียญได้หรือเปล่านะจริงๆในรอบสัปดาห์นี้เนี่ย ADA สามารถขึ้นไปที่ประมาณ1นะครับ1เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ADA ได้นะแต่ก็ โดน เทลงมานะมีแรงขายเทลงมาตรงนี้นะ โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับภาพรวมการเคลื่อนตัวของราคาของตลาดคริปโตโดยรวมในช่วงตั้งแต่วันจันทร์นะถึงวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะต้องลุ้นกันต่อนะว่า สัปดาห์หน้าเนี่ยการเคลื่อนตัวนะของตลาดคริปโตจะเป็นไงนะผมยังจากที่ผมติดตาม indicator หลายตัวผมยังคิดว่า bull run รอบนี้ยังไม่จบนะครับ Bitcoin Ethereum และ Altcoin ยังจะไปต่อได้อยู่นะครับ ยังไงเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในโลกของคริปโตและ Macro Economic ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ